สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Mae Sri Rita อีกแล้วนะคะ วันนี้ Mae Sri Rita จะพาไปไหนช่วง Mae Sri Rita พาชิมนะคะ พาชิมตัวแตกอีกแล้วคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ Mae Sri Rita นะคะ ก็มาถึงที่ New Port Richy กันเลยนะผู้ชมคะมาทำอะไรก็มาทำธุระนิดหน่อยนะคะ หลังจากทำธุระเสร็จแล้วรู้สึกว่าท้องร้องหิวนะผู้ชมคะก็เลยมาตระเวนหาร้านอร่อยๆนะคะ มารับประทานมาแนะนำผู้ชมนะคะ ให้ลองมาชิมดูนะคะ แต่ว่า Mae Sri Rita ขอลองไปรับประทานดูก่อนนะคะ วันนี้เราจะมารับประทานอาหารอะไรคะอาหารไทยไม่ใช่ค่ะ วันนี้ไม่ใช่อาหารไทยนะคะ เป็นอาหารลาติโนนะคะผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ร้านอาหารเขาจะเป็นอย่างไร หน้าตาเป็นอย่างไร อร่อยไหมถูกใจ Mae Sri Rita หรือเปล่า ติดตามกันจ้ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงนะคะร้านอาหารชื่อร้าน Latino Cusine นะคะ เป็นร้านเขาเรียกว่าร้านจอด stop ของ Mae Sri Rita เพราะว่าเนื่องจากเกิดอาการหิวนะคะ แล้วก็เลยอ่ะเรามาดูร้านนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันคุณผู้ชมคะ ไปข้างในกันนะคะคุณผู้ชม โอ้ ก็เป็นร้านเล็กๆนะคะ Hello. Good. For here? Yes. The no, the green one. Yes. The green one. โอ้โหอาหารเขาเยอะมากเลยนะคะ ก็เป็นอาหารไทยอู้ Plenty. คนตักก็หน้าตาหล่อนะคะ Alright. For here. Yes. I like to have
Coke, Pepsi,
orange juice. The orange juice bottle.
bottle? Yes.
Yes. อ่าฮะ นี่นะคะก็เป็นร้านหนุ่มๆนะคะผู้ชมคะ เราก็มาลองรับประทานอาหารกันที่นี่นะผู้ชม ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ Mae Sri Rita นะคะ มาร้านเรียกว่าร้านลาติโน่นะคะแถวแถว New Port Richy นะผู้ชมคะ ก็เข้ามาแบบว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เข้ามานะผู้ชมคะ เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าสั่งอะไรไปบ้างนะคะ ก็สั่งไปหลายอย่างนะผู้ชมนะคะ อันนู้นนะคะ อาหารที่สั่งแม่ศรีนะ อาหารที่สั่งแม่ศรีก็จะเป็นรูปภาพที่เป็นสีเหลืองสี เมนูเขาเยอะมากทีนี้ไม่รู้ไม่ทราบนะคะ ก็คิดว่าเข้ามาถึงนึกว่าจะเป็นแบบว่าเป็น to go ก็คิดว่าจะเป็นเหมือนเปิดเข้ามานึกว่าจะเหมือนร้าน to go นะคะอ๋อก็มีอาหารสั่งด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ Mae Sri Rita ทานอะไรรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่าอาหารที่ไม่ได้ทาน แต่ว่าตรงหน้าที่มีอยู่ตรงนี้นะคะ ก็วันนี้ก็มีเครื่องดื่มนะคะ มีน้ำส้มนะคะ น้ำส้มแบบมันดารินนะคะแบบว่า เป็นสไตล์ของ ชาว ลาติโนนิดนึงนะคะผู้ชม <coughs> แล้วก็ วันนี้นะคะ อาหารที่อยู่ข้างหน้านะคะมิทราบว่าจะรับประทานหมดหรือเปล่านะคะ ไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะใส่กล่องแล้วนะคะ เป็นข้าวอะไรของเขานะคะ ข้าวเขียวๆนะคะ ไม่ใช่ข้าวหมกนะคะ แล้วก็จะมี plantain นะคะ แล้วก็จะมี อะไรก็ไม่รู้นะคะ เหมือนสตู beef นะคะ เหมือนสตูเนื้อของเขานะผู้ชม ก็มาดูกันชัดๆนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนสตู beef อันนี้ก็จะเป็นเหมือน อันนี้นะคะ ก็เป็นอาหารของเขานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองรับประทานดูนะคะ ก่อนที่อาหารที่สั่งเอาไว้เพิ่มนะคะ จะมานะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ขอลองดื่มน้ำส้มก่อนนะผู้ชมค่ะ อร่อยสดชื่น เหมือนน้ำส้มจันต้าบ้านเราเลยค่ะ อร่อยมากนะคะ ส่วนที่อยู่นะคะ เดี๋ยว Mae Sri Rita ส่งให้อีกทีนะคะว่าอยู่ตรงไหนของ New Port Richey นะคะ เป็นร้านที่ Mae Sri Rita แบบว่า walk in เข้ามาแบบไม่เคยมาก่อน ไม่เคยมาที่มาก่อน ให้ดูบรรยากาศในร้านนะคะ ทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านง่ายๆร้านเล็กๆนะผู้ชมนะคะ ร้านเล็กๆนะคะ เข้ามานะคะ ผู้ชมคะตอนนี้นะคะ อันนี้นะคะมาแล้วนะคะเขาเรียกว่ามันเหมือนคล้ายๆกับสลัดไข่เลยอะ่ะเหมือนสลัดไข่เลยนะคะ จะเป็นเขาเรียกว่า เป็น อาหารของลาติโนนะคะ เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูถ่ายดูจะลองชิมไหนชิมไม่ถูกนะผู้ชมคะ เอาละผู้ชมคะเดี๋ยวจะมาลอง ชิมก่อนนะคะ อันดับแรกนะผู้ชมคะจะมาลองกินอันนี้ดูก่อนนะผู้ชมคะ หน้าตาของนี้นะคะ เหมือนไข่ต้มมากเลยค่ะแต่ว่ามันเป็น potato นะคะ เป็นอาหารคิวบันนะผู้ชมคะมาดูว่าอร่อยไหมนะผู้ชม อันดับแรกลองมาชิมอันนี้ดูก่อนนะผู้ชมคะอันนี้นะคะลองชิมอันนี้นะคะอันนี้มันเหมือนไข่มันเป็น potato นะคะราดกับซอสไข่ผู้ชมคะมันเป็นมันฝรั่งนะผู้ชม Yes ผู้ชมนะอันนี้ลองกินนะผู้ชมนะ เป็นมันฝรั่ง ราดด้วยซอส ไฟแสงมันจ้าไปนิดนึง อือหือ
Regular hot.
Regular hot.
And this is very hot. I will bring a spoon so you can try it for and you can tell me what you need. Okay?
All right. So by the way, the employee here was so good looking. <laughs> Only hiring good looking people? Kidding.
I don't understand.
I said, the employee here is all good looking.
<laughs>
So you're hiring good looking people, huh?
Oh, thank you very much.
<laughs> I'm kidding.
<laughs>
<laughs> Okay. อือฮึเอาผู้ชมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซอสนะคะผู้ชมคะ เราจะมาชิมซอสเผ็ดของเขานะคะ อันนี้เป็นซอสเผ็ดน้อยนะคะ อันนี้ซอสเผ็ดกลางท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะผู้ชมคะ ชิมซอสของเขานะคะผู้ชมคะ ว่าซอสเผ็ดของเขาดูว่าแม่ศรีต้าจะกินได้ไหมคะ จะมีซอสอันนี้นะคะ อันนี้ซอสเขียวนะคะ ซอสเขียวเรามาชิมซอสเขียวกันนะ ซอสเขียว อันนี้ไม่ค่อยเผ็ด มาอันนึงนะคะ ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ หรือว่าลิ้นเริ่มเป็นจระเข้ อร่อยทุกซอสเลยค่ะ แต่ว่าที่ชอบที่สุดนะคะ ที่ชอบที่สุดนี่นะคือซอสสีเขียวนี่นะคะผู้ชมคะ อันนี้ก็จะออกหวานๆหน่อยนะคุณผู้ชมคะ โอ้โห วันนี้มาลองนะคะ อาหารคิวบันนะคะ แบบว่า local มากเลยค่ะ ดีใจมากเลยท่านผู้ชมคะ Oh my god, it's so huge. Oh my god, I might need a box later for sure. <laughs> All right.
So you like this one
I like this one.
and one of them?
This is I like too, but I like this more, like more green.
Okay. Okay.
Yes.
Ah, de los verdes, los
Uh-huh. Yes.
Sí, a little bit.
But for me, no spicy.
Oh, really?
Yes.
That's good.
No spicy. <laughs> I'm okay with that. But this I like it more, like smell like more green. But both this one
Those are fresh we made here, so homemade.
is yeah. All right. Okay.
Enjoy your meal.
Thank you.
Special for you.
มาแล้วค่ะ Ooh, thank you.
You are very welcome.
Thank
Enjoy your
you very much. Thank you very much. ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ มานะคะ บอกว่าได้สีเขียวนะคะ มาสีเขียวเลยค่ะผู้ชมคะเนี่ยอร่อยมากนะคะนี่มันคล้ายๆน้ำจิ้มคล้ายๆซอสน้ำจิ้มข้าวหมกคุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดู นี่คุณผู้ชมคะอลังการคารามาลิสุดยอด Oh my god. Oh my god. โอ้โห แบบสุดๆๆๆๆไปเลยเอาละคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแม่ศรีต้าตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากนะคะ ที่จะแบบว่า อันนี้ก็โอ้โหสุดยอดนะคุณผู้ชมคะแล้วก็อันนี้อีกนะคะ อลังการใหญ่มากใหญ่มากแบบว่าโอ้โหสุดยอดตัวแตกตัวแตกตัวแตก แล้วก็มีอันนี้นะคะผู้ชมคะ อันนี้เป็นอาหารแบบคิวบันนะผู้ชมคะสุดยอดมากเลยค่ะผู้ชมคะ แถมน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มอันนี้นะคะน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะน้ำจิ้มสีเขียวนะคะถ้ามาที่นี่นะคะมาถามหาน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะแม่ศรีลองแล้วนะคะน้ำจิ้มทั้งหมดนะคะ ลองน้ำจิ้มทั้งหมดแล้วนะคะผู้ชมคะน้ำจิ้มเนี่ย นี่นะคะ สองมีมันสำหรับแม่ศรีไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะแล้วก็อันนี้นะคะน้ำจิ้มสีเขียวคุณผู้ชมคะสุดยอดเหมือนน้ำจิ้มข้าวหมกเลยคุณผู้ชมคะคล้ายๆไม่ข้าวหมกนะคะอร่อยมากอันนี้นะคุณผู้ชมคะเอาละค่ะผู้ชมคะเดี๋ยวแม่ศรีริต้าขอ enjoy นะคะถ้ายังไงอย่าลืมไปติดตามดูต่อใน ไลฟ์สดของแม่ศรีริต้านะคะเดี๋ยวแม่ศรีขอ enjoy นะคะแล้วไปเจอกันที่ในไลฟ์สดค่ะ
สิเคยเจอ บลองกองแกงระนอใจอาย
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ปานเป็นผีบ้าเว้าลายกับพ่อเธอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ มาลองกองแกงแทนอใจอาย